ยี่สิบ
เอาปลาและ ปลารัวมากเลยอะ
หลุดแล้ว
ตาบอด
ลิฟต์เล่นได้นะ
โอ้ยโคตรไฮไลท์ไปแล้ว
เกิดชั้นสาม
เกิดชั้นสองฮะ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
เกิดนะเคาน์เตอร์
เกิดชั้นสอง
นี่นะเปิดแถบแล้วนะ
ห้องตัน
เปิดประตูแล้ววิ่งหนีเลยเปิดประตูแล้ววิ่งหนีเลย
สบายสบาย โอเคได้ เปิดประตูแล้วจะลงไปด้านชั้นหนึ่งนะ
ชั้นสามมีพิธีตรงห้องน้ำ
ชั้นสามนี่เอ้ย เจอผีแล้วอ่ะ
ผีพายนะ
ผีพาย
มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ชั้นไหน
ชั้นสามวิ่งขึ้นมาแล้ว พี่เจระวังนะเอ้ย
อยู่อุ้ยอยู่กับพี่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 
โอเค
เออ
เปิดหีบทองอยู่นะเปิดหีบทองอยู่นะ
ระวังระวังระวัง
โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวออฟออฟออฟขอไปชั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปเคลียร์พิธีชั้นหนึ่งให้
ชุบแล้ว
ตอนนี้ยามอยู่ชั้นหนึ่งกำลังเปิดหีบทองหีบแดง
ทีมสี่มาแล้วนะ ทีมสี่แล้วนะทีมสี่แล้วนะไม่อยู่กับทีมนะ
โอเค
มีพิธีห้องห้องชั้นเนี่ยห้องตรงเนี้ย
โอเคกำลัง
จะเบิร์ก่อนนะ
ชั้น
เซตกำลัง
ชั้นสองมีพิธีตรงลิฟต์ใช้ไม่ได้ ทีมงานเสร็จพิธี
ได้ตะปูอ่ะ โอเคนี่ผ้า
เอามาปัก เอามาปักเลย
นี่ผ้าปักเลย ได้ได้
มีหีบหีบอยู่ข้างๆเนี่ยมาเปิดให้หน่อย
ผีอยู่กับยาม
โอเคโอเค
เอฟหน่อยเอฟหน่อย
เล่นทุกพิธีก็ได้นะ
เจอเลย
มาแล้ว
เขา
พิธีระวังพิธี
มาแล้ว
เขาไม่ตามแล้วหลุดแล้ว
ระวัง
เขาไปพิธี
เดี๋ยวขอไปทำอย่างอื่นต่อนะไปเปิดเปิดกล่องทอง
กำลังหากล่องทองนะ
โอเคยามเปิดกล่องแดงอยู่ ได้ไหมหวายอย่างเดียวเลยตรงจุ๊บเด็กอ่ะ
เอ้ยพี่พี่ไปภูหนีไป
พี่กำลังฉีกพี่กำลังฉีกพี่กำลังฉีกโอ้โอ้
ได้ทูบแล้วอ่ะพิธีพิธีสามออนตรงไหนดีชั้นสามไหม
เฮ้ย
พี่ภูทันไหม
พี่ขึ้นลิฟต์คือทัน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 พี่ใช้ลิฟต์ไปแล้วนะพี่ใช้ลิฟต์ไปแล้ว
ขึ้นลิฟต์มาเหรอ
ฉีกเลยฉีกเลยฉีกเลย
เออเออ
นิพาสวดชั้นหนึ่งอยู่
มีกล่องตรงนี้นะ
ผมไม่ไล่ผมไม่ไม่ตีผมนะเป็ดละไปเอาพี่ไปบูแน่นอน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ตายตายตาย
ใจเย็นนะพี่ใบภู แล้วค่อยชุบแล้วค่อยชุบ
พิธี พิธีห้องนี้นี่ว่ะ ห้องนี้ขาดตะปูนะ ชั้นสาม
โอเค เดี๋ยวไปตามชุบชีวิตก่อน
อยู่กันนิพาอยู่กันนิพา
หายาก่อนก็ได้
ชุบเลยชุบเลย
ต้องชุบเลย
โอเคโอเค
เฮ้ย
นิพาระวังนิพาระวัง
กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป ตายชั้นไหนชั้นสอง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปจะไปตรวจชั้นสองให้นะ
ครับ
อยู่กันนิพาเล่นตู้อยู่
ตายอยู่ตรงนี้
โอเคเจอวิญญาณแล้ว
อยู่ตรงไหนเอ่ย
ชุบชั้นสามอยู่นะตรงทางตัน
ผีออก
ชั้นสองสวด
สวดเลยสวดเลย
โดนโดน
เกมกระตุกมากเลยอ่ะ
อยู่กันนิพา
อยู่กับนิพาอยู่กับนิพา
เฮ้ยพี่ใจเย็นดิเฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วชั้นสองระวังพิธีระวัง
โอเค
เฮ้ยตังเง่าอยู่เหรอ
ตังแงวอยู่เดี๋ยวมันก็ลงแล้ว
เอติมเกิดแล้ว
อุ้ยเชี่ยโดน
เดี๋ยวว่าเชอเจอยาไหมเจอยาไหม
ยังไม่เจอกำลังหาอยู่ ตอนนี้อยู่ชั้นสามเปิดกล่องแดง
สวดอยู่นะสวดอยู่นะ
อยู่กับผีอยู่กับผีชั้นสอง
ห้าสิบแล้วห้าสิบแล้ว
ไม่หายาไม่เจอเลยวะ
หายาก่อน
มีบอร์เดอร์ไกลนะ
ตอนนี้อยู่ชั้นสามเปิดกล่องแดงโอเค
เขามีอะไรนะ
ตอนนี้
บอร์เดอร์ไกด์
โปรโตไกด์
กับอะไร
ยังยังไม่ยังไม่รู้แต่ไม่มีดูดอ่ะ
อ๋อ เหมือนมีดูดนะหรือเปล่า
เจอยาเจอยาเจอยา
ใช่หรอ
มีไม่มี
ไม่รู้ว่าเฟดแล้วเฟดแล้วนิพานิพา
ไม่รู้อะ หาตะปู
ตะปูพี่พี่เจ
นะ
เอาไง
ให้พี่หาใช่ไหม
พี่พี่พี่เจพี่เจหากองแดงก็ได้
โอเคโอเค
ห้องหนูสวด
โอเคเดี๋ยวพี่หา
โอเคสวย พี่เจหาก่อนเดี๋ยวกองแดงเดี๋ยวน้อง
ได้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 
หนูหาแล้วหนูหาแล้วกล่องแดงเลยหนูหาแล้วกล่องแดงเลย
ไล่ติมอยู่ไล่ติมอยู่
โอ้ย
หนูหาแล้วกล่องแดงเลย
เอ้า
เขาตามยามผีตามยามอยู่ชั้น
ระวังระวัง
โอเค
สาม
โอเคโอเค
กำลังโดดลงไปชั้นหนึ่ง เฮ้ยไม่ได้ละ ติมอยู่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ได้ตะปูแล้วได้ตะปูแล้ว
กำลังเปิดกล่องแดงกำลังเปิดกล่องแดง
พี่เจอยู่ไหนอะ
อยู่ชั้นสาม
ขึ้นมาเปล่าเอ้ยลงมาเปล่า
เฟดเฟดเฟด
ผีเฟส
น้ำวิ่งวางไว้
มีมียันนะ
เขาตามมาแล้ว โอ้ยโดนโดนโดน
หยิบหยิบน้ำวิ่งวิ่งไปหยิบน้ำวิ่งวิ่งไป
สวดอยู่ใจเย็น
ทำตัวอ้วนไม่ได้อะ
สวดอยู่นะยี่สิบแล้วยี่สิบแล้วพี่ยี่สิบแล้ว
โอ้ย ยามยามแล้ว
พี่ที่ระวังพี่ที่ระวัง
โอ้ย
เรียบร้อย
โทษทีโทษทีโทษที
ใจเย็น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  ไปอยู่
ยังไม่ต้องรีบชุบนะสวดไปก่อน
ขอของก่อนแป๊บ
จุบจุบก่อนก็ได้เอ้ยไม่ใช่ตัวก่อนก็ได้
สวดไปก่อนสวดไปก่อน
ระวังระวัง
เจอยา
กินมาแล้วให้
พี่พี่ใบบัวออกไป
กินมาแล้ว
เขาจะเก็บใบพลูอ่ะ
เราจุกเด็กนะ
ไม่โดนไม่โดน
ตัดตัดสกัดแล้ว
อยู่นะ
พี่โดนแล้วนะพี่โดนแล้วนะ
ไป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 โดนมา อันตีว่ะ
ใบพลูต้องซ่อนเลยอ่ะเขาตั้งใจจะเก็บ
ชุบเลยชุบเลย
โดนแล้ว
ออฟออฟชุบหน่อย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จุกอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปชุบเดี๋ยวพี่ไปชุบ
ห้าสิบแล้ว ห้าสิบแล้ว
แรงแล้ว
ข้างล่างใช่ปะ
ได้อยู่อีกชั้นหนึ่ง
อยู่ข้างล่างผีตามออฟอยู่
โอเคโอเคกำลังไปชุบกำลังไปชุบกำลังไปชุบ
หกสิบแล้ว
ผีกำลังตามออฟ ขึ้นมาชั้นสาม
โอเค
เฟดมาแล้วอะ
อ๋อนางเฟดแล้วหลุดหลุดหลุด
ลิฟต์ไม่มาด้วย
โอเคผีเริ่มใกล้เข้ามา
ตามออฟตามออฟ ผีตามออฟอยู่ชั้นสามตรงลิฟต์
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตามมานะกำลังกำลังชุบอยู่ชั้นสาม
ลิฟต์ใหญ่เล่นได้นะ
อุ้ยเครียดแล้วเตมิน่าหมดเมื่อกี้ไหลเลย
เล่นตู้ได้เล่น
โอเค
ใกล้เสร็จแล้วฟาร์มเลยฟาร์มเลย
ไปหาของก่อน
อยู่ตรงเนี้ย รอรอลิฟต์อยู่อุ้ยอีกนานเลย
เดี๋ยวยามลงไปชั้นหนึ่งนะไปหาของก่อน
โอเค ออฟ
จะตายแล้วอีกทีเราโดนน้ำแตกอ่ะ
มาจุกติ๊กได้ไหม
เครียดแล้ว
ยาม
นะ
โดนน้ำแตกแล้ว
ออฟออฟวิ่งไป เออออฟวิ่งไป
ไม่ได้แล้วไม่ได้อยู่แป๊บนึง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อุ้ยไอ้เหี้ยโดนเดินไม่ติดเอไม่ติดอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ระวังระวัง
Two thousand years later.
อ่ะอุ้ยผีเขาอยู่พิธี
โอเคโอเค
โอเคออฟเกิดแล้ว
พี่พี่หาหายาให้ทีดิ
หายาใช่ไหมให้พี่หานะโอเค
ฮัลโหลคอลเซ็นเตอร์เอา
นิพาสวดได้ใช่ไหม
อันนี้ผีอยู่กับพี่ผีอยู่กับพี่อยู่ตรงกลาง
ได้ได้
เดี๋ยวนี้พาไปส่วน
แปลยาก่อนแปลยาก่อน
โอ้ยโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
หาอยู่
เขากลับเขากลับพิธีนะเขากลับพิธีนะระวังนะ
เก็บหน่อย
ดูเขาไปได้สวดละ
ประคำสามอ่ะเดี๋ยวขอทิ้งไว้ก่อน
โอ้โห
วันฮิตวันฮิตเดี๋ยวขอหายาแป๊บ
วิเชียแตก
อย่าเพิ่งแตกกันหาของให้อยู่
พี่เจ
เฮ้ยติมเจ็บ
ว่าว่า
ติมเจ็บติมเจ็บ
ไม่มียาเลยแต่ประคำพร้อมนะประคำพร้อมนวดมากเลยพี่เจวางไว้ตรงนั้นแหละ
ด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอเคโอเคโอเค
เอายาไหมเอายาไหมเดี๋ยวเอานิพาก่อนวันฮิตนะ
ต้องต้องการมากต้องการมาก
อุ้ยโดนด้วยเหรอ
เอาไปเติมยาก่อน
พี่ไปพู
ไหนอ่ะ
หนีก่อน ซ่อนตู้ได้ซ่อน
พี่กำลังฉีก พี่กำลังฉีกพี่กำลังฉีก
อยู่ชั้นสามนะตรงนี้
ผีอยู่ไหน อ๋อเขาเฝ้ากลับพิธีไปแล้ว
ติมมันฮิตติมมันฮิต
หายา
งั้นเอายาไปใช้ก่อน
หายาก่อน
ยายอยู่ไหนยายอยู่ไหนยายอยู่ไหน
เมื่อกี้เห็นใครเจอยา
อุ้ยผีมาผีมา
ผีเฝ้าพิธี เฝ้าไปเลยจ้า
เฮ้ยเจอยาแล้วมานี่มานี่
ติ๊ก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 
ตรงนี้ นี่นี่นี่มาเลยเร็วเร็ว
กำลังไปกำลังไป
ไปเลย
เร็ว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 
ไปเลยด่วนๆพี่ใบภูไป
stamina หมด stamina หมด
ผมได้ยาผมได้ยาเหมือนกันยาเหมือนกัน
ฉีดเลยฉีดเลยด่วนด่วนด่วน
เออ
มามาพร้อม
เยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยไม่ได้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
ตายตายตายเขาตามมา
เอ้า
โอ้
ใจเย็นใจเย็น
เออประคำอ่ะพร้อมนวดอยู่นะแต่ว่า
เย็น
ผมว่าสวดสวดเอาชัวร์ดีกว่า พี่เจขอประคำไว้เก็บเก็บไว้ข้างบนนะแต่เขาวิ่งมาจุกเด็ก
ได้ได้โอเคงั้นเราขึ้นไปข้างบนนะ
เขาไม่เขาไม่เอ็กซิคิวใช่ปะ
ตรงนี้ตรงนี้ผมดองไว้อะ
อ่าโอเค
แต่เดี๋ยวจะถือประคำไว้
ระวังนะระวังนะ
หาหาช่องให้นิพาสวดอะ
สวดเลยออฟสวดเลย
สดเลยสดเลยอยู่กันนี้พาชั้นสาม
โอเคเดี๋ยวยามลงไปช่วยสวด
พี่เจ
ยังตามนิพาอยู่ไหม
อยู่กันนิพาอยู่กันนิพา
ตาม
โอเคช่วยบอกต่อเป็นระยะนะถ้าหลุดก็หลุดนะ
อุ้ยระวังระวังระวัง
วันฮิตวันฮิต
โอ้โหพี่ดีเพิ่งเริ่มด้วย
โอ้โห
ดูดเลือดเขาดูดเลือด
ตายเหรอ
ดูดเลือดแล้ว
เฮ้ยโทษโทษโทษ
ฉีกไปหาชุบนิพาคนนึง
อ่าได้
เราไปเซตพิธีคนนึงเซตพิธีใหม่เลย
กำลังไปชุบนิพานิพาตายตรง
ออฟออฟ
ปลดเฟสปลดเฟสปลดเฟส
ไหน
ชั้นสาม
ชั้นสามนะ
ออฟลงไปเล่นห้องล่างสุดเลย
โอเคกำลังไปชุบอยู่
โอเค
ระวัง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบนนะ
โอ้โหตายตรงนี้ด้วยเดี๋ยวขอเล็งก่อนนะ โอเคเก็บถูก
ปล่อยว่ะ
ไปเลย
เหมือนปล่อยปล่อยผมนะไม่ไม่ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ปล่อยไม่ปล่อย
กวนตีน
อยู่
อย่าอย่าอย่าไปฝั่งนั้นอย่าไปฝั่งนั้น
อยู่ชั้นสาม อ่าโอเคโอเค
ตรงไหนอะ
ข้างหลัง
ไม่ผมจะไปเอาประคำอะ วิ่งไปได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้แย่แล้ว
มาก่อน
มันลงล่างแล้ว
ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
อุ้ยสามดอก
อ่ะลงแล้วลง
อุ้ยระวังระวัง
ติด แย่แล้ว
ระวังระวังระวัง
ลงล่าง พี่รีบชุบเลย
จะบอกว่าตัวชุบ ชั้นสามไม่มีตัวชุบ
โดดโดด
ขวดไม่โดนขวดไม่โดน
โอเคถึงแล้วที่
มียันมียัน
คือชั้นสาม
ยันยันยัน
เยอะเกินไปยันไม่ติด
โอ้ยเย็ดเป็ดเอ้ย
พี่อย่าลนดี
ใจเย็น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 
ไม่มียาด้วยอ่ะ
ยามี
ยาอยู่ข้างบน ตรงนี้พาตาย อยู่ห้องมุดข้างบน
อุ้ย
ระวังระวังระวัง ขึ้นชั้นสามไปเลยชั้นสามไปเลย
เขาตาม
อีกทีเราตาย
พี่ลงไปชุบด่วน
กำลังลงกำลังลง stamina ไม่พอ
ขอปล่อยผมเนี่ยต้องหายาว่ะ
ยาอยู่ห้อง
ไม่ได้ไม่ได้ลงไกลไกล
ห้อง ห้องโซฟา ไป ห้องโซฟาชั้นสาม
โซฟา
ชั้นสาม โอ้ย
ไหนวะ
ห้องโซฟาชั้นสาม โซฟาชั้นสาม
นี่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 เออชี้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 
โอ้ แย่ละ
อยู่กับยามอยู่กับยามอยู่กับยาม อย่ามือลั่นนะอย่ามือลั่นนะ
เฝ้าวินเขาเฝ้าวิญญาณอ่ะ ดักหน้าตู้อ่ะ ออฟฉีดยาก่อน
ฉีดไปหนึ่งเข็มแล้วแต่ว่า ครึ่งหลอดนี่
เขาปาอยู่อ่ะ
อย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมา
เอาไงดีวะ
ไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้เขาเฟดก่อน
มันมียาธรรมชาตินะพี่อยู่ในห้องห้องเล็กเลยห้องปิดตายอ่ะชั้นหนึ่งอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
เฟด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 เขาเฟดมานะเขาเฟดมานะระวัง
ถ้าเขาตามออฟบอกนะ
อยู่กับออฟ
ตามออฟตามออฟตามออฟสวยมาก
อุ้ยโดน
ด่วนด่วนด่วนชีด่วนชีด่วน
ด่วนๆแล้วไปหาชุบนิพาด่วนเลยสิบวิ
เร็ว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 กำลัง
พี่
เร็ว
ไปแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
ต่อยกันต่อยเฟดหน่อยเร็ว
ลงแล้วลงแล้วออกไปแล้วต่อยต่อยไปทีหนึ่งแล้วต่อยได้ทีหนึ่งแล้ว ลงไปแล้วด้วย
โอ้
ได้อุ้ย
เฮ้ยพี่อย่าลดพี่
ยอีเวนเอ้ย มันไม่ทัน
ไม่ทันเหรอ
เลือดมันเต็มอยู่
ไม่ทัน
พี่มองหลังหน่อยโยกหลบหน่อย
แป๊บนึงนะ พยายามหายาอยู่อ่ะ เฮ้ย
เขาเล่นไม่ได้มองหลัง
ปล่อยวิญญาณได้ออกออก
ไม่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 
ผมหายา
ออฟลงไป ซับวิญญาณหน่อย
รับวิญญาณหน่อยตรงจุ๊บเด็กอ่ะ
แป๊บนึง
อยู่นี่กันหมดเลย
ออฟออฟ
จะลงเหรอไม่ขอขอด้าขอด้า ขอรู้ขอรู้ พยายามนวดอ่ะ
ชุบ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 
ไปชุบไปชุบไปชุบ
ด้านหลังไม่มีที่ชุบแล้วชั้นเนี้ยต้องลงชั้นสอง
เอาวิ่งเลยวิ่ง
งั้น
วิ่งมา
อ้อม
วิ่งแล้วนะ
วิ่งมา
วิ่งอ้อม
ไปแล้วไปแล้วขอไปที่อื่นขอไปที่อื่นชุบได้ชุบได้
ที่ชุบใช้หมดเกลี้ยง
ขอขอขอไปตรงเคาน์เตอร์เลยไกล
ชุบได้ใช่ไหม เร็วๆด่วนเลย
ด่วนนะพี่
ด่วนเลยด่วนเลย
ลูกนี้น่าเอาชุบเร็วมานะเนี่ย
ด่วนเลย ยืนเลยยืนเลยไม่ต้องกลัวอย่าลน
ชุบได้ยัง
ผีมันลนเราแล้ว
เรียบร้อย
เออสวย
เออ
ตาย
โอ้โหได้ได้เลือดว่ะเอ้ย
ไม่เป็นไรเอาใหม่เราวินแล้ว
ผมไล่แค่สองทีว่ะ เอ้ยได้ยาได้ยาเดี๋ยวขอพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะไปจะไปไล่อ่ะเดี๋ยวให้นิพาสวดได้ไหมผมว่าทันอยู่นะ
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยเนี่ย
นวดอยู่เที่ยโดน
อยู่ไหนอยู่ไหน ไปเล่นข้างล่างได้ปะ
แป๊บนึงนะ พยายามจะพาไปเล่นตรงชั้นสามอยู่หรอก
นิพาสวดอยู่นิพาสวดอยู่
ยี่สิบ
เอาปลาแรง ปลารัวมากเลยอะ
หลุดแล้ว
ตาบอด
ลิฟต์เล่นได้นะ
โอ้ยโคตรไฮไลท์ไปแล้ว
ขึ้นชั้นสอง
ใจเย็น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 
นิพาระวัง
ผมหลุดนะผมหลุดนะ
นิพาระวังนะ
น้ำมนต์แบบ
ผีหลุดจากออฟแล้ว
เป็นล้านนะเมื่อกี้ เจอแต่คือประคำแม่งไม่ออกไงถ้าเป็นประคำเนี่ย จะดีใจมากเลย
เขาเป็ดนะเขาเป็ดนะเขาเป็ดระวังระวัง
ออฟต้องมีคนช่วย
ออฟหนีฉีกฉีก เขาเขาเฝ้าแล้วเขาเฝ้าแล้วหายาต่อเลยหายาต่อเลย
หายาหายาสู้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 
เฝ้าต่อแล้วเขาเฝ้าต่อแล้ว
ระยะ
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวช่วยสลับจอดูให้ผีตามนิพาอยู่
อยู่กับใครวะ
ผีตามนิพาชั้นหนึ่ง ออฟไปสวดแทนเลย
มีคนด้วยไกลนะระวังนะ
ไปสวดเลยไปสวดเลย
ต้องสวดเลยเร็วๆ
กำลังวิ่งลงไปอ่ะ
เขาฉีกไปแล้วเขาฉีกไปแล้ว
หลุดแล้วเหรอ
ฉีกไปแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
เฮ้ยสามนาทีห้าสิบแล้วสวดได้ห้าสิบแล้ว
ให้จะพยายามนะ
ผีโซนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะล่อให้อ่ะแต่คือ
อยู่ข้างบนนะ
อยู่ด้านอยู่ไหนอยู่ด้านบนเหรอ ลงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ควรควร
ฉีกไปเล่นจุกเด็กดิ
จะพยายามอยู่แต่เขาเขาปิดไง
สาม
ปิดทางอ่ะ
ไม่ได้อ่ะเขาปิดทางอ่ะตอนเนี้ย เขาเปิดโลกเปิดโลก
เปิดโล่ด้วย
ออฟลงลิฟต์ไปนะ
เป็ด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 
เปิดเปิดเปิด
เป็ด
เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก
โอเค ออฟฉีกไปดิ ฉีกไปฉีกไป
กำลังไปกำ
ไกลเลย
ไม่ไปพิธีอ่ะ
เขาเขาเฝ้าพิธี เขาตามออฟมาแล้ว
ต้องนวดแหละต้อง
ลิฟต์ใหญ่มาแล้วนี่
ไปไปไปเอ้ย เขาเขาโซนพิธีว่ะ
ถ้าอย่างนี้เราจะชนะไหมอ่ะถ้าเขาโซนจนหมดเวลา
เพื่อโดนแผลฟรี
เขาตามออฟเขาตามออฟ
ระวังนะระวัง
ลงลิฟต์นะลงลงลิฟต์ใหญ่
นิพาต้อง ลงลิฟต์แล้ว
ระวังนะระวังนะ
นิพาระวังนะ
โหเหี้ยกล่องแดงหายไปไหนหมดวะ อยู่
เขาเฝ้าพิธีอ่ะ
เออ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 
อย่าอย่า
พยักหน้าเหรอพยักหน้าเหรอ
สวดเลย
สวดสวดอยู่
เขาลงไปแล้ว
เขาเข้าไปพี่
แล้วยัง นั่นแหละ
อุ้ยโลโลโล
สวดเลย
สวดเลย
อยู่
สวดเลย
สวดเลยสวดเลยสวดเลยดิ
ไอ้มาอยู่ไอ้มา
สวดเลยสวดสวดสวด
สวดเลย
รอดีเก้าสิบ
สวดสวด สวด
สวดเลย
สวด สวดเลย
สวดเลย
เขาลงไปแล้วลง
เขากำลังไปเขากำลังไป ระวัง
เขาหลอกเขาหลอกลงไปแล้ว
สวดเลยสวดเลย
หลอกใช่ปะ เฮ้ยจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วนี่พา เดี๋ยวจะตันให้เดี๋ยวตันให้แป๊บนึง ขอต่อยก่อนแป๊บนึงเปิดโล่แล้วอย่าอย่าเพิ่งสดอย่าเพิ่งสดโอเคสวย
เออมาเลย
เออ
เอาเอาเลยเอาเลยเลย มามามา ตาย
เออ
เจ๊
สวย
เอาส
เอาสิ
ิ
เออ
เล่นกันพาแล้วนี่พาสี่วิ
โอ้ ย โอเคเดี๋ยว
ทุกคนเก่งมาก
คะแนนอยู่นี่นะคะแนนผมบทสรุปการแข่งขันผมแคปแล้วอะ